เอเมนเรามาร่วมกันร้องบทเพลงที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง พระบุตรพระเจ้าผู้ช่วยที่รักเอเมน บทเพลงที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอเมน
Amen. Amen.
จากความรักพระเจ้ายกท่านสู่ฟ้า พระบาดาลยศศักดิ์ราศีฤทธา พระนั่งเบื้องขวาพระบิดา พระวันนี้สรรเสริญไพบูลย์ปัญญา พระวันล้วนเป็นของพระผู้ช่วยที่รักเกินปียืนยงยิ่งนาน
Amen.
วันแห่งราศีไม่ช้าจะมา
ลองสี่ข้อเราลอง ทั้งหมด
ทรงรับเจ้าสาวขึ้นสู่เมืองฟ้า
ลองทั้งหมดเลยไหม
นิมิตพระ โสภา แสนสุขหรรษาเมื่อเห็นองค์ท่าน ตรัสว่าเจ้าเป็นของเรานิจกาล สุขสงบชั่วนิรันดร์
เอเมนพี่น้องทั้งหลายตอนนี้เรามาลงข้อที่สามกับข้อที่สี่อีกครั้งหนึ่งสองข้อนี้ลงเสร็จเรามาเข้าสู่หักขนมปังด้วยกันนะครับ
เอเมน
เอเมนโอ้พระเยซู โอ้พระเยซูเราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์โอ้ในขั้นตอนต่างๆโอ้ที่พระองค์ได้ทรงผ่านโอ้เพราะเหตุรักเราทั้งหลายโอ้ในแผนการบริหารของพระองค์โอ้ฮาเลลูยาโอ้พระองค์ไม่เพียงแต่วายพระชนม์โอ้เพื่อไถ่เราโอ้ให้พ้นจากการสาปแช่งโอ้รับการพิพากษาแทนเราโอ้พระองค์ยังทรงเป็นขึ้นโอ้เพื่อเป็นหลักประกันโอ้ว่าเราได้รับการโปรดให้ชอบธรรมโอ้พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณโอ้แจกจ่ายเข้าสู่ภายในเราโอ้ให้เราสามารถที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของพระกายของพระองค์โอ้และฮาเลลูยาโอ้พระองค์ยังได้เสด็จสู่สวรรค์โอ้วันนี้พระองค์ทรงประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าโอ้เป็นประมุขแห่งจักรวาลนี้โอ้เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงโอ้เป็นเจ้านายเหนือเจ้านายทั้งปวงโอ้ขอบพระคุณพระองค์โอ้อำนาจทั้งสิ้นที่อยู่บนสวรรค์และบนแผ่นดินโลกโอ้หลวงพ่อทรงล้วนได้รับมา โอ้และบัดนี้ทรงทายให้แก่คริสตจักรของพระองค์โอ้วันนี้พระกายของพระองค์โอ้ชุมนุมอยู่ณที่นี่โอ้รับสู่พระองค์โอ้สรรเสริญพระองค์ โอ้ร่วมอยู่ในฐานะของการเสด็จสู่สวรรค์ด้วยกันกับพระองค์ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
ใช่ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
เอเมน
โอ้สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
เอเมน
โอ้เป็นเจ้านายเหนือเจ้านาย
เอเมน
กาซาเหนือกาซา
เอเมน
โอ้พระเยซู
เอเมน
สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
เอเมน
โอ้เป็นป่าหมูเป็นศีรษะ
เอเมน
ของพระกายของพระคริสต์
เอเมน
โอ้พระเยซูวันนี้เราชมลงอยู่ที่นี่
เอเมน
โอ้มาสรรเสริญ
เอเมน
พระผู้เป็นเจ้าของเรา
เอเมน
ใช่เรามาอยู่มาชุมนุมอยู่ณที่นี่
เอเมน
ต่อหน้าจอและขนมปังนี้
เอเมน
ระลึกถึงพระองค์
เอเมน
การวายพระชนของพระองค์
เอเมน
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
เอเมน
พระองค์ทรงถ่อมตัวลงมา
เอเมน
พระองค์ทรงมาเป็นมนุษย์
เอเมน
พระองค์ทรงผ่านการตึงตาย
เอเมน
เป็นขึ้น
เอเมน
พระองค์เสด็จเสด็จสู่สวรรค์
เอเมน
ที่พระองค์ทรงประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า
เอเมน
พระองค์ถูกยกยกชูขึ้นแล้ว
เอเมน
สรรเสริญพระองค์
เอเมน
ขอบคุณพระองค์
เอเมน
บัดนี้พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณ
เอเมน
อยู่ภายในวิญญาณของเรา
เอเมน
ผสมผสานเราเข้าด้วยกัน
เอเมน
พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่เรา
เอเมน
ให้เราสามารถถูกถอดแบบ
เอเมน
เหมือนกับองค์พระผู้เป็นเจ้า
เอเมน
สรรเสริญขอบคุณพระองค์
เอเมน
บัดนี้เราเดินดำเนินชีวิตอยู่ในคริสตจักร
เอเมน
ติดสนิทกับพระองค์
เอเมน
ร่วมกันก่อสร้างพระกายของพระองค์
เอเมน
พระองค์ทรงเป็นประมุข
เอเมน
พระองค์ทรงเป็นศีรษะ
เอเมน
เราทั้งหลายเป็นอวัยวะที่อยู่ในพระกาย
เอเมน
สรรเสริญขอบคุณพระองค์
เอเมน
พระเยซูเราขอบคุณพระองค์กับการงานของเรา พระองค์ไถ่เราให้พ้นจากความตายไถ่เราออกจากความบาป พระองค์ทรงถูกยกชูขึ้นแล้วพระองค์ทรงประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์แล้ว ขอสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา
เอเมนเรามาร่วมกันร้องเพลงบทเพลงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเอเมนข้าขอบพระคุณเพราะงานเลี้ยงนี้
เอเมน
บทเพลงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
เอเมน
อาเมน เรียนศักดิ์สิทธิ์ เรื่องในสังขารเป็นดี เราไม่ลืมเราไม่เสื่อมสลายมีอายังกุ
Amen.
ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นส่วนนิรันดร์ของข้า โอ้ฮาเลลูยาวันนี้เราได้ลิ้มรสล่วงหน้า
เดี๋ยวให้
โอ้ลิ้มรสถึงอาณาจักรนั้น
อธิษฐาน ข้อสี่
โอ้ในเวลาที่พระองค์จะเสด็จกลับมา
หลังจากนั้นจะร้องอีกรอบหนึ่ง
โอ้
ไม่ใช่ข้อสามสี่
ฮาเลลูยา เอเม
สามสี่
น
อ่าเดี๋ยว
ใช่ดูถึงงานเลี้ยงซาซี
อธิษฐานข้อนี้
โอ้เครื่องหมายสำคัญเป็นนี้
แล้วก็อีกรอบหนึ่ง
โอ้ทำไมเรือลำให้เสื่อมสลาย
คุณต้องหาฟัง
เยียบยังรู้เลย ใช่อาเมน
Amen.
เอเมนอ่าเราก็ใช้ข้อสี่นะฮะมาอธิษฐานกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะฮะเอเมน
Amen.
ใช่โอ้เป็นส่วนนิรันดร์ของข้า
เออพระองค์เป็นส่วนนิรันดร์ของข้า
โอ้เรามีความสุขโอ้เราลิ้มรสล่วงหน้า
เออข้ามี ของหน้าเอเมน
โอ้
เออองค์ข้าเฝ้าคอยอาณาจักรนั้น
ข้าเฝ้าคอยอาณาจักรนั้น
เออ
โอ้
เรื่องพระองค์มาเร็วมา
โอ้ โอ้มาไว
เออเมื่อเราต่อในอาณาจักรนั้น
โอ้ข้าคอยเอเมน
เออเรื่องเยซูคริสต์
เอเมน
ใน เออคำสนิททางในพระองค์นั้น
และเราร่วม โอ้เป็นเจ้าสาวที่นิรันดร์
เออเป็นเจ้าสาวที่รักพระเจ้าเอเมน
เอเมน เอเมนอ่า แล้วก็
Amen.
เอเมนเราเราร้องอีกครั้งหนึ่งฮะ อ่าข้อสามข้อสี่เอเมน
Amen. Amen.
เฉพาะข้อสามข้อสี่เอเมน
Amen.
แล้วนี่อ่า สามหกประกาศ
เอเมน พี่น้องทั้งหลายตอนนี้เรามาร้องบทเพลงสามสิบหกนะครับ
Amen.
บทเพลงที่สามสิบหกครับ มานมัสการพระบิดานะครับเอเมน
Amen.
พี่น้องทั้งหลายตอนนี้เรามาลองบทเพลงที่สามสิบหกนะครับ
Amen.
บทเพลงที่สามสิบหกครับ มานมัสการพระบิดานะครับเอเมน
ในชาติเรามาสู่ราศีเรามาเราก็สังรา ราศีพระเจ้าฮาเลลูยา ที่นั่นเราลองเพลงในพอเราความเรากันทุกคน ราศีพระเจ้าฮาเลลูยาที่นั่นเราสแวงหาเยซูคริสต์สุดทน ราศีพระเจ้าฮาเลลูยา ทุกคนเราจะมีสิทธิสามารถพบและเป็นดีเพราะว่าเมืองมาสู่ราศีที่เรายินดีบนเดินทางในชาติเรามาสู่ราศีเพราะว่าเราก็สังราศีพระเจ้าฮาเลลูยา
โอ้ใช่โอ้บุตรของพระเจ้า
ราศีพระเจ้าฮาเลลูยา เราจะมุ่งสู่เมืองใหม่ พระบิดาได้ทรงสร้างไว้ ราศีพระเจ้าฮาเลลูยา ดังนั้นมาเห็นสง่าราศีแห่งกษัตริย์ทรงชัย โอ้ราศีพระเจ้าฮาเลลูยา ใช่ที่นั่นเราร้องเพลงใหม่ บอกเล่าความรอดกับทุกคน ราศีพระเจ้า ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ใครรู้จะร้องอีกกี่รอบไหม
เราชิดกายพระเยซูร่วมกับวิสุทธิชน
หืมสามโมงใช่ไหม
ราศีพระเจ้า
แล้วแต่
ฮาเลลูยา
เอเม
เอาข้อไหนก่อน
นฮาเลลูยาพระบิดา โอ้วันนี้เราเป็นบุตรของพระองค์ โอ้เรามีสิทธิที่จะร้องเรียกพระองค์เป็นอับบาพระบิดา โอ้สามารถโห่ร้องและเปรมปรี เบื้องหน้าแสงราศี เบื้องหน้าเราจะกลายเป็นเมืองใหม่ เมืองที่พระบิดาได้ทรงออกแบบและสร้างไว้ ฮาเลลูยา โอ้ในตอนนี้เราจะเป็นหนึ่งกับพระองค์ สนิทผสมกลมกลืน ผสมรวมกันกับพระเจ้าเป็นเอกภาพ ฮาเลลูยา สีพระบิดาฮาเลลูยา
พี่น้องทั้งหลายตอนนี้เอ่อเราใช้ข้อที่หนึ่งมาอธิษฐานกับองค์พระผู้เป็นเจ้ากับอาบาพระบิดาของเราครับ
เอเมน โอ้เราจะไม่เหน็ดเหนื่อย โอ้เราจะไม่เหน็ดเหนื่อยอีกต่อไป โอ้เรามาร้องเพลงบทนี้ โอ้ราศีพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้เรามาร่วมกันร้องเพลง โอ้เรามีพลังงานที่เข้มแข็งกว่าเดิม โอ้ราศีพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยา
เอเมนใช่ราศีพระเจ้าฮาเลลูยาเอเมน
เอเมนราศีพระเจ้า
โอ้เอเมน เอเมนพี่น้องทั้งหลายครับบทเพลงนี้เรามาหลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเอเมน
เอเมน ใช่ ใช่โอ้อาบาพระโอ้อาบาพระบิดาโอ้อาบาพระบิดา โอ้สรรเสริญขอบคุณพระองค์โอ้ที่พระองค์ทรงเรียกสรรเราโอ้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกโอ้ให้เราสามารถได้รับการบังเกิดใหม่โอ้โดยพระบุตรนั้นโอ้พระองค์ทรงไถ่เราโอ้บัดนี้เราทั้งหลายโอ้กลายเป็นบุตรของพระเจ้า โอ้เราทั้งหลายมีสิทธิ โอ้เราสามารถมาร่วมกันร้องร้องเพลงโอ้มาสรรเสริญพระองค์โอ้มานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า โอ้สรรเสริญขอบคุณพระองค์โอ้ที่พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่เรา โอ้รวมถึงจิตของเรา โอ้กายของเราโอ้นำเราเข้าสู่สง่าราศี โอ้เข้าสู่เมืองใหม่ โอ้ที่พระองค์ทรงตรัสเตรียมไว้ โอ้สรรเสริญพระองค์โอ้สรรเสริญอาบาพระบิดา โอ้อาบาพระบิดา โอ้ราศีแด่พระองค์โอ้ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาเอเมน
เอเมน การประชุมระลึกถึงอองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ระลึกถึงพระบิดาอ่าแล้วก็ยุติยุติเพียงเท่านี้นะฮะ
เอเมน
เอเมน